ทุกคนเป็นเหมือนกันกับดาวไหมคะ
เริ่ม
เข้าหน้าฝนทีไรเผชิญกับปัญหาการไม่มีงานทำเผชิญกับปัญหาการไม่มีรายได้
ต้องเผชิญ เผชิญ ดาวเชื่อว่าหลายๆอาชีพ
ก็กำลังเจอปัญหาแบบดาวเช่นกันโดยเฉพาะอาชีพรถบรรทุกอย่างเรา
โดย
จะมีช่วงระยะเวลาทำงานอันแสนสั้น ได้ทำงานเฉพาะหน้าแล้งแป๊บไม่กี่เดือนก็เข้าหน้าฝนคิดหาทางออกอยู่หลายปีเลยลองผันตัวมาทำการเกษตร
เผลอแป๊บ พยายามคิด เลย
ลองมาปลูกมันในช่วงหน้าฝน
ดู
ลองปลูกมันในปีมันราคาตกมาก
แรก
พอถึงเวลาขุดมันมาคำนวณเล่นๆดูแล้ว
ลองค่ะ
เสมอทุนได้กำไรเลยไม่เป็นไร
ไม่ อ่ะ
เลยลองทำใจร่มๆคิดซะว่าฝังเงินไว้ในดิน
คิด
ปีนี้เป็นปีที่2แล้ว ที่ลองทำการเกษตรปลูกมันดูอีกสักตั้ง
ลอง เพราะ
มีความคาดหวังว่าที่แล้วราคามันปีนี้ราคามันคงจะขึ้นแหละ
ปี ตก
ช่วงนี้ดาวติดบรรยากาศที่นี่มากๆ เพราะดาวชอบการอยู่ในป่ามากกว่าการอยู่ที่บ้านปกติช่วงหน้างานที่เราต้องขับรถดัม
เพราะปกติ
90% ดาวก็จะอยู่ในป่าอยู่แล้ว เพราะโดยส่วนตัวของดาวเองไม่ค่อยชอบความวุ่นวายไม่ชอบสุงสิงกับใครมีโลกส่วนตัวสูงมาก
ไม่ ไม่ และ
เราเลยทำกระท่อมไว้หนึ่งหลัง ไว้นอนอยู่ไร่ เอาไว้นอนพักผ่อนหย่อนใจไว้นอนพักให้หายเหนื่อย
เอาไว้
เวลาที่ทำไร่เสร็จค่ะ
จับอึ่งในป่ามัน
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย นอนฟังเสียงฝน นอนฟังเสียงจิ้งหรีดร้อง บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินสุดๆเลยค่ะ แถมบรรยากาศในตอนเช้าก็โคตรจะดี อากาศดีๆอย่างนี้ ตื่นเช้ามาใส่ปุ๋ยกันสักหน่อยค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วดาวไม่เคยทำไร่เลยค่ะ เพิ่งมาลองทำในช่วงปี2ปีนี้
อาจ
จะดูเก้ๆกังๆ ขัดหูขัดตาของคนทำเกษตรบ้างต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ
ก็
พอใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วได้เวลาตั้งหม้อหุงข้าว
ก็ได้
ดาวเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายทุกอย่างค่ะ
ค่ะ กินได้
วันนี้ลมค่อนข้างแรงค่ะ เราก็อยู่กันไปซ่อมนู่นนี่กันไป
ได้
สังกะสีผุๆเก่าๆกันมาเติมกันไปเรื่อยค่ะไม่ต้องหรูหราอะไรมาก
ต่อ ค่ะ ขอ
แค่กันแดดกันฝนได้ก็พอค่ะ วันนี้โชคดีมีงานรถดำ รับจ็อบเข็นไม้กันไปยาวๆเลยค่ะ ถึงทางจะค่อนข้างแฉะไปนิด แต่ไม่เป็นไรรถเราแรงอยู่แล้ว
เข้าตาชั่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไม้ไปลง
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันค่อนข้างลำบากในการเดินทางพอสมควรทางแฉะแถมแคบอีกงานนี้ดาวได้ปรับกระจกรถหลายรอบกันเลยทีเดียว
ค่ะ ด้วย
เพราะกิ่งไม้สองข้างทางเยอะมากๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ดาวก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ